เฉลยแล้วพระเอกกอไก่ ดีเจต้นหอมโผล่คอมเมนต์ชื่อพระเอกกอไก่ ทำอาร์ต พศุตม์ลั่น อุ๊ย รู้ได้ไง ว่าด้วยเรื่องพระเอกกอไก่ แทงข้างหลังเพื่อน ที่อาร์ต พศุตม์ บานแย้ม ออกมายืนยันว่าไม่ใช่เกรท วรินทร ปัญหกาญจน์ โดยโพสต์ยืนยันผ่านอินสตาแกรม แอท อาร์ต อันเดอร์สกอร์ พสุต เก้าแปด บอกว่า เพิ่งเห็นว่าคนโยงไปหาน้องเกรท แต่ไม่ใช่น้องเกรทนะครับ น้องนิสัยดีมากเจอผมทุกครั้งไหว้ผมทุกครั้ง น้องเกรทน่ารักครับ อย่าโยนอะไรแย่ไปให้น้องครับ ส่วนเป็นใครนั้น อืม น่าคิดครับ คนที่คุณก็รู้ว่าใคร อันนี้ต้องขอโทษน้องด้วย ถ้าให้คนเดาไปหาน้อง น้องเขาแมนพอ น้องเขาโดนสอนมาดีจากครอบครัว เขาไม่ปากไม่ดีแบบนั้นหรอกครับ ไว้ส่งหมูกรอบไปให้ทานนะครับ แอท เกต อันเดอร์สกอร์ไรเดอร์ สิบ งานนี้ดีเจต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ คอมเมนต์ติดตลกบอกว่า กอยพิษณุ หนุ่มอาร์ตมาคอมเมนต์ตอบว่า อุ๊ย รู้ได้ไง ฮ่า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  ทำเอาแฟนคลับฮาลั่นเลยทีเดียว